อีกข่าวหนึ่งครับ อันนี้เป็นเรื่องของสังคมเหมือนกันครับ เป็นผู้สูงอายุกับผู้พิการนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศครับ งาน Jump Thailand Hackathon สองพันยี่สิบสี่ ทางพม.เขาก็มีการไปจับมือกับทาง AIS Academy ครับ โชว์ สิบห้า นวัตกรรมฝีมือคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นการสร้างโอกาส แล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกไปว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการครับ ติดตามกันเลยครับ
กระทรวงพม.จับมือ AIS Academy เปิดเวทีโชว์ผลงานจากไอเดียนวัตกรรมฝีมือคนรุ่นใหม่ เปิดตัว สิบห้า ทีมเข้ารอบสุดท้ายในโครงการ Jump Thailand Hackathon สองพันยี่สิบสี่ กับโจทย์เราจะนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและคนพิการได้อย่างไร ตอกย้ำภารกิจคิดเผื่อที่เน้นย้ำว่านวัตกรรมคือโอกาสแห่งการสร้างความเท่าเทียมของคนไทย พร้อมประกาศผลการตัดสินโดยทีมชนะเลิศได้แก่ทีมพาร์ทเซนจากนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย ซี เอ็ม เค แอล โดยทีมที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และรางวัลสำหรับทีมอื่นๆ มูลค่า สองแสน บาท รวมถึงโอกาสในการร่วมงานกับ เอ ไอ เอส หลังจบการศึกษาและการพัฒนาโครงการให้เกิดขึ้นจริง ร่วมกับกระทรวงพม.ต่อไป ทางด้านนางสาวการติมา เลอเลิศยุติธรรม หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านทรัพยากรบุคคล กลุ่มบริษัท เอ ไอ เอส และกลุ่ม InTouch กล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มีนิสิตนักศึกษาให้ความสนใจนำเสนอไอเดียอย่างมากมายซึ่งเมื่อทีมพนักงาน เอ ไอ เอส ได้ลงไปร่วมพัฒนาไอเดียด้วยการนำองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และแพลตฟอร์มเข้าไปผสมผสานแล้ว ทำให้วันนี้เราได้มาถึง สิบห้า ไอเดียที่มีความน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการนำไปต่อยอดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มคนพิการและผู้สูงอายุได้อย่างตอบโจทย์
เราได้ประเมินว่าคนเจนใหม่เนี่ย เขาสนใจ นะครับคนในสังคมที่ต้องดูแลร่วมกันไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุหรือคนพิการ นวัตกรรมเหล่านี้ทั้ง สิบห้า ทีมที่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ในชีวิตจริง แล้วก็ลดช่องว่างนะครับทำให้คนพิการก็ดีผู้สูงอายุก็ดีนะครับสามารถที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริงครับ
เรามองว่าองค์กรเนี่ยค่ะถ้าจะเติบโตเนี่ยค่ะประเทศต้องมีความมั่นคงและเข้มแข็งก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการทำงานกับภาครัฐเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญที่ภาคเอกชนเนี่ยค่ะต้องต้องผสานกำลัง เนื่องจากว่าสังคมนี้เนี่ยค่ะถ้าเราปล่อยให้ภาครัฐทำงานแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยค่ะ ความเข้มแข็งเนี่ยค่ะก็ก็จะเกิดขึ้นได้แต่อาจจะใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้ามาร่วมผนวกกันเนี่ยค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถยกระดับในเรื่องของความเข้มแข็งและศักยภาพของคนได้ดีขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถดูข้อมูลรายละเอียดของทั้ง สิบห้า ไอเดียได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จัมป์ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ไอ เอส จัมป์ไทยแลนด์ เกี่ยวกับความร่วมมือระหว่าง AIS Academy และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์